วันนี้เราเราจะมาแจกคนยากไร้คนที่แบบว่าเก็บของเก่าขายวินมอไซค์หรือว่าแบบคนที่เขาแบบอยู่ใต้สะพานลอยเดี๋ยวแถวเนี้ยเราอยู่ตรงอนุสาวรีย์ซึ่งจะมีเยอะมากๆผมจัดมาหนึ่งร้อยชุดแล้วก็จะแจกแต๊ะเอียคนละซอง เพ่เพ่ เพ่ กินข้าว อ๋อมีตังค์เขามาทุบเอาเลยเหรอมาทุบเอาตังค์เราเนี่ยนะ
บางครั้งเนี่ยผมนั่งหลับเนี่ยก็มาเป
จริงเหรอบางครั้งนั่งหลับมีคนเอาไปด้วย
ผู้หญิงส่งอะไรมาให้อีกแล้ว
อืมเอาเยอะ นี่นี่มึงไม่ให้เป็นแบบสปอนเซอร์ส่งมาให้เสื้อผ้าอะไรอย่างนี้เลย
ผู้หญิงอ่ะ
บ้า โอ้โห
ไม่วันนั้นผมก็เห็นคุณเปิดใครส่งอะไรมาให้เต็มไปหมด
เอาเยอะ มึงหาเรื่องให้กูตลอดเลยกลับกลับไปให้กูนอนในห้องน้ำอีกแก
<laughs>
กราบสวัสดีครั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 บชาว everybody ฉัน เดี๋ยวน้องตื่นแม่เมย่าเดินมากูจะนอน สวัสดีครับ everybody ชาว GangBad นะฮะวันนี้นะฮะ
โหวันนี้คุณใส่สีแดงปัดเลยนะ
แดงปัดเลยวันนี้นะฮะเป็นวันไอ้นี่พิเศษอย่างบ้านเราที่ทุกบ้านเขาจะทำกันแทบทุกบ้านในประเทศไทยเลยก็คือวันอะไรวันอะไร
อืม วันลอยกระทง
วันลอยกระทงไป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 หาการกล้วยไปหากล้วยไป ตรุษจีนครับทุกคนวันนี้ตรุษจีนผมนี่ใส่แบบต้อนรับปีขานเลยนะ
ตอนนี้ทุกเทศกาลเรานี่มาบ้านตลอดเลยนะ
มาบ้านตลอดเพราะว่าบ้านเราเขามีกิจกรรมไง เขามีกิจกรรมคือวันนี้คือรวมครอบครัวรวมญาติจะมาว่าไอ้
อ๋อ
โอ้ยไม่ให้กูพูดเลยมั้ง คือทำอย่างนี้ทุกปีอยู่แล้วบ้านเราแล้ววันนี้พิเศษสุดๆเลยคือผมจะพาทุกคนไปแจกของแจกกับข้าวแจกซองแตะเอีย กับคนที่เขาไม่ได้มีโอกาสได้รับซองแตะเอียอย่างเราแล้วก็จะแจกนี่เลยโอนิกิริราสึนี่
อืม อืม นี่
ผมบอกเลยวัยรุ่นรุ่นใหม่ฮะ Grab and Go มันเป็นข้าวปั้น Take away ทุกคนเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ดูของญี่ปุ่นอะไรกันเป็นเจ้าแรกของไทยซึ่งอยู่ที่อนุสาวรีย์เดี๋ยววันนี้ผมจะไปเหมามาให้ทุกคนโอนิกิริราสึวันนี้ผมจะพาทุกคนให้ลองของใหม่แล้วก็ผมจะเอาไปแจกคนที่เขาแบบว่าเออเขาเรียกว่าอะไรอะลำบากอยู่แล้วกันอย่างนี้เลย
คนไร้บ้านอะไรอย่างงี้แล้วกันเออ
คนไร้บ้านแล้วก็พวกตามพวกอนุสาวรีย์ตามอะไรอย่างนี้คนคุณจะเห็นคนขอทานเยอะใช่ไหม
อืม
นั่นแหละเดี๋ยววันนี้เราพามันไปแจกเดี๋ยวเราขอไหว้ทำบุญที่นี่ก่อนใช่ขอไหว้กับที่บ้านก่อนทำบุญกับที่บ้านเรียบร้อยขอขอพรก่อนขอให้ปีนี้เป็นของปีของทุกคนนะทุกคน
เราเอาอังเปาไปแจกฮะ อืม ช่วงช่วงนี้ทำไมคุณหน้าตาสดใส
โอ้ธรรมดาครับผม
อืม
สดชื่น
สรุปอันนี้ของสาวส่งมาใช่ไหม
สาวอะไรชัดเนี่ยนิม
<laughs> เอาเหรอ
เออ โอเคครับทุกคนไปเดี๋ยววันนี้ให้ดูบรรยากาศก่อนนะขอปีนี้เป็นปีขานขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็เป็นปีของทุกคนแล้วกันเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่า
อืม
วันนี้กิจกรรมของเราจะเป็นยังไงไป โอ้โหกำลังหิวน้ำพอดีไอ้กินได้ใช่ไหม
กินไม่ได้
อันนี้ว่าไง
เยอะว่า
นี่ขวัญใจหมู่บ้านพัดสอนเตอเตอทุกเช้า อันนี้ส่วนนี้คือคุณตาผม
อืม อืม
อันนี้คือคุณพ่อคุณพ่อของคุณแม่ซึ่งแต่ก่อนนี่ตอนเด็กๆนี่ตอนที่ผมเขาจะมารอผมตอนเลิกเรียนประจำเลยนะ
อืม
มารอไม่ยอมกลับบ้านแม่ไล่ก็ไม่กลับเขาจะรอหลาน
ต้องรอหลานเนี่ย
เออเนี่ยกลัวกลัวกลัวโดนคนเน็ตด่าไงแบบแม่ไล่พ่ออะไรเงี้ยออกตัวเลยทีเนี้ยนี่ก็คือให้ผมยี่สิบบาทตลอดให้ผมพาเขาผมจะเกาะเกาะเขาอะเกาะหลังเขาจำได้แล้วจะยืนบนจักรยานแล้วก็จะยืนแล้วก็จะเกาะน้ำหอมเขาจะหอมชุยเลยนะคุณตา
อืม
ติดหล่อติดหล่อหวีเป๋ตลอด
ผมไม่มีก็จะหวี
ผมไม่มีก็จะหวีติดหวีเวหล่อมากหอมตัวหอมตลอดแล้วจะให้ผมยี่สิบบาทตลอด
อืม
ทุกครั้งเลยเลิกเลิกเลิกเรียนกลับมาตอนนั้นประมาณอนุบาลสองอนุบาลสามได้ยังจำได้อยู่เลยทุกวันนี้ก็ขอให้คุณตาเอ่อไปสู่สุคติตอนนี้แล้วเขาก็ไปสบายแล้วเขาก็ได้ไปเกิดละ มาครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านโอนิกิราสึ นี่เป็นข้าวปั้น
เออ
Grab and Go สามารถสั่งได้แล้วก็เอาไปกินที่บ้านเก็บได้ หนึ่งถึงสอง วันเอาเข้าเวฟหกสิบวิกินได้เหมือนเดิมมีหลายรสชาติมากๆมันเป็นคล้ายๆเบอร์เกอร์ทุกคนแต่มันเป็นข้าวปั้นนี่มาจากญี่ปุ่นนี่เป็นสาขาแรกที่ไทยดูเทริยากิ chicken มีไข่มีกะเพรามีโคชูจังหมูนี่ที่ที่ผมชอบที่สุดคืออันนี้อร่อยมากโคชูจัง
โคชูจังอ๋อ
มันอันละแปดสิบเก้าบาทวันนี้เราเราจะมาแจกคนยากไร้คนที่แบบว่าเก็บของเก่าขายวินมอไซค์หรือว่าแบบคนที่เขาแบบอยู่ใต้สะพานลอยเดี๋ยวแถวเนี้ยเราอยู่ตรงอนุสาวรีย์ซึ่งจะมีเยอะมากๆแล้วเราจะเอาไปแจกเขาคนละอันผมจัดมาหนึ่งร้อยชุดแล้วก็จะแจกแต๊ะเอียคนละซอง
เอ
โอเคอะ
อ
วันนี้ไหนๆก็ตรุษจีนแล้วเราทำบุญกับที่บ้านเสร็จปุ๊บผมก็อยากทำบุญอยากให้ทุกคนได้บุญไปกับเราด้วยให้ทีมงานได้บุญด้วยโอเควันนี้ครับฝากด้วยนะใครมาที่นี่นะอยู่ตรงวงเวียนอนุสาวรีย์เลย
อืม
เข้ามาที่ Victory
แล้วมันสั่งมันสั่งไอ้ไลน์แมนสั่งอะไรนะ
Victory Hub สั่งได้หมดเลย ไลน์ Man Robinhood Grab Panda Food ได้หมดเลยฝากด้วยนะครับทุกคนนี่มันเป็น
อื ม สั่ง
Grab and Go Grab and Go คือ
เออ
Grab คือหยิบ Go คือไปคือแบบคือ Grab and Go หยิบแล้วก็ไปเลย
อืม
คือหยิบแล้วต้องต้องจ่ายตังค์ก่อนนะ หยิบแล้วก็ไปเลยคือ Grab and Go คือเมืองนอกกำลังฮิตมากสำหรับแบบคนที่ทำงานในออฟฟิศหรือว่าใครที่แบบว่าไม่ได้มีเวลาไปปุ๊บไปเลยเจ้าของร้านพี่ชายผมอยากเท่อย่างหล่อ
ไป อืม อ๋อ
บอกเลยสาวๆกรี๊ดแต่ไม่ได้มีเมียแล้วเพิ่งแต่งงานไป
Got 'em talking nice to me. Down the bottle, it be going right through me. Brown baby down to take a flight to me. They think that I'm stunting, but it's slight to me. Piling paper got 'em talking nice to me. Guess that's why the labels want the rights to me. City on my back and it feel light to me. They think that I'm stunting, but it's slight to me. I don't understand it, how they got so timid. How? Told them I would do it, then I.
คุณสนใจแล้วเหรอ
สนใจผมจะมาเปิดอีกสาขาหนึ่ง
เปิดเลยฮะ
กำลังดิวขอคุยแฟรนไชส์ก่อน
อ๋อ
อยากทำบ้างอะอยากทำแถวแบบหน้าโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย นะ
คุณสนคุณสนใจเลยใช่ไหม
เชิญได้นะฮะใครทานกาแฟเสร็จแล้วนะฮะก็มาเชิญกินโอนิกิราสึได้นะฮะขนม Grab and Go ฮะของเด็กรุ่นใหม่ฮะผู้ใหญ่ก็กินได้นะเป็นข้าวปั้น อร่อยมากเลยฮะมีหลายไส้นะฮะเชิญนะฮะ พอกินเสร็จแล้วก็ติดตามช่องผมด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามีแจกนะฮะอยากให้ทุกคนได้ลองกินฟรีกันนะครับ ลองได้นะฮะเจ็ดสิบเก้าบาทแปดสิบเก้าบาทครับโอนิกิราสึนะฮะ ฝากด้วยนะครับผมเป็น ของใหม่นะฮะจากญี่ปุ่นด้วยญี่ปุ่นก็มี
จากญี่ปุ่น
นะฮะทุกคนเราก็ได้ทำเวลารอกันประมาณชั่วโมงกว่าๆนี่เขาใช้เวลาชั่วโมงกว่าทำนะดู
อ่า
เราเอามาทั้งหมดร้อยชิ้นครับทุกคนเสร็จแล้วใช่ไหมครับมาครับมาแล้วฮะหนึ่งร้อยชิ้นนี่นี่พี่เจ้าของร้านครับพี่ชายผม
สวัสดีครับสวัสดี
ฝากด้วยนะฮะใครอยู่แถวนี้ก็มากันได้ Grab and Go ของเด็กรุ่นใหม่นะฝากด้วยนะ
วันนี้คุณอยากเป็นป๋าใช่ไหม
อยากเป็นป๋าวันนี้
เหมาเลยร้อยชิ้น
หอมมาก หอมแบบข้าวญี่ปุ่นเลยอ่ะ ได้กลิ่นเลยอ่ะวันนี้ขออนุญาตพี่โจ้นะครับผมผมขอเอาไปแจกหน่อย
ได้ครับ
นี่ครับสวัสดีครับนี่พี่เจ้าของอีกคนนึงครับฝากด้วยนะให้ฝากร้านฝากอะไรวันนี้หน่อยครับโอนิกิโอนิกิราสึยังไงฮะ
นะครับก็ร้านโอนิกิระสึนะครับก็เป็นข้าวปั้นฟิวชั่นก็คือคิดค้นสูตรพิเศษจากทางร้านนะครับทำขึ้นมากับเพื่อนสนิทคนนี้
ครับ
ยังไงก็อร่อยแน่นอน
อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไปฝากคนแถวนี้หน่อยนะ
ครับ
ขอบคุณนะน้องที่มาอุดหนุน
คนแบบว่า วินมอเตอร์ไซค์กับคนแถวนี้แล้วก็ผมฝากด้วยนะฮะวัยรุ่นอย่างพวกเรานะกำลังทำมาหากินช่วงนี้ก็ต้อง support กันนะฮะฝากด้วยครับพี่โจขอบคุณมากนะวันนี้
ขอบคุณน้องที่มาอุดหนุนขอบคุณมากขอบคุณมาก
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเอาขออนุญาตไปแจกแถวนี้แหละ
ได้ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับฝากด้วยนะครับทุกคนโอนิกิราสึ
ลูกค้ารายใหญ่วันนี้ลูกค้ารายใหญ่ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม เงินเหล่านี้ก็เป็นเงินจากที่ได้จากทุกคนมานะผมอยากให้เพื่อนๆได้บุญกันด้วยเราจะมาช่วยกันคนละหนึ่งซองสำหรับผู้ยากไร้สำหรับแบบว่าวินมอไซค์พี่แกร็บพี่ใครก็ได้ที่เขาแบบว่าไม่ได้ทำงานแล้วได้เงินเยอะๆหรือว่าใช้ร่างกายทำงานหนักๆหรืออะไรอย่างงี้พี่เก็บของขยะ เก็บของเก่าซาเล้งวินมอไซค์เราเห็นเราให้เลยหนึ่งซองกันหนึ่งข้าวปั้นโอเคนะ
อืม
โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวรอดูฮะทุกคน
วันวันนี้คุณแจกคุณได้สปอนเซอร์มาป่ะเนี่ย
ผมไม่มีสปอนเซอร์เลย
อย่ารู้อย่าให้รู้นะว่างูมิบ
มิฟก็ไม่บอกมึง ได้มาก็เอาคนเดียว ข้าวปั้นญี่ปุ่น
ครับผม
นี่ฮะ แล้วนี่หนึ่งซอง อ๋อขอบคุณครับตรุษจีนพี่มีความสุขมากๆนะ
ครับครับผม
สู้ๆนะเศรษฐกิจแบบนี้ต้องสู้ๆกันหน่อยนะพี่นะ
ครับ
ไป ข้าวปั้นญี่ปุ่นให้ลองชิม ข้าวปั้นญี่ปุ่นอันนี้เก็บไว้นี่นะ นี่ด้วย ให้ซองด้วย ตรุษจีน โชคดีนะครับรวยๆขายดีๆนะ ขอบคุณครับ นี่พี่ พี่ กินข้าว มามานี่นี่นี่ผมซื้อนี่ให้นี่เอาอันนี้กินพี่ มีน้องมีพี่ไหม อยู่คนเดียวเลยเหรอแล้วพ่อแม่ไปไหนพี่ อันนี้เก็บไว้ซื้อขนมนะ เก็บไว้ซื้อขนม แล้วอันนี้อันนี้เอาไปใช้พรุ่งนี้ เอาครับชื่ออะไร นายหนึ่ง ชัยศรีโฮกินเอาหิวไหมหิวไหม เอาน้ำไหม น้ำเย็นไหม
อยากได้ อยากได้ของบางอย่าง
อยากได้อะไร
ที่ซื้อให้ได้ไหม
อะไร
ไอ อยากอยากได้เสื้อยืดกับกางเกงเอาเอาไว้ไปเปลี่ยน
ได้เสื้อยืดกางเกง
วันวันนี้ผมไม่มีเปลี่ยนแล้ว
หรอแล้วตาเราไปโดนอะไรนะแล้วพ่อแม่อยู่ไหน
พ่อแม่แยกทางกันนานแล้ว
พ่อแม่แยกทางกันนานแล้ว
เออ
เรามาจากจังหวัดอะไรเนี่ย
ผมก็แบบก็เล่ไปเรื่อยๆเพราะว่า
ไล่ไปเรื่อยๆ
เพราะเนี่ยก็มีแค่เนี้ยบัตรคนพิการก็บัตรนี้ก็
แล้วเราพิการอะไรตา
ไม่ไม่รู้เขาลงเขาลงไว้ว่าประเภทห้า
เดี๋ยวผมไปซื้อเสื้อให้
ก็
รอพี่รออยู่นี่ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องแล้วบ้านเราอยู่ไหนไม่มีบ้าน
ไม่มีครับแต่ว่าผมขอตรงนี้แต่ว่าผมผมก็ไปนอนแถว แถวไอ้ ฝั่งจรัญนะ
ฝั่งจรัญ
เออ ตอนเช้าก็นั่งรถเมล์กลับมาเพราะว่ากลางคืนนอนแถวนี้ไม่ได้หรอกมีตังมีตังเขาก็มาทุบเอา
รอ
แต่ต้องไปนอนที่นู่น
อ๋อมีตังค์เขามาทุบเอาเลยเหรอมาทุบเอาตังค์เราเนี่ยนะ
บางครั้งเนี่ยผมนั่งหลับเนี่ยก็มาเป
จริงเหรอบางครั้งนั่งหลับมีคนเอาไปด้วยเราต้องสู้รู้เปล่า รู้เปล่ารู้หูนั่งไหมหมดเลยใช่ไหมร้อนด้วย เดี๋ยวผมไปซื้อเสื้อให้ รอแป๊บหนึ่ง รออยู่นี่นะ นี่ น้ำเปล่า อันนี้แมสอ่ะเปลี่ยนแมสเลยเปลี่ยนแมสเลย
เอานั้นทิ้งเลย
อันนั้นทิ้งเลย
แค่นี้ของของของอันนี้ของอันนี้ที่พวกพี่ให้นี้ก็ถือว่าถือว่าเป็นของของวันเกิด
โอ้ยจริงเหรอของวันเกิดอะวันเกิดวันไหน สิบสองกุมภา จะถึงแล้ว โอเค happy birthday นะน้อง แล้วก็น้องอายุเท่าไหร่ละ
ห้าปี
ยี่สิบห้า
ย่างยี่สิบหก
โอ้ยเท่ากันเลย
เราเพื่อนกัน
เราเป็นเพื่อนกัน ชีวิตชีวิตนี้ปีนี้หนึ่งต้องต้องปีนี้ยังไงหนึ่งก็ต้องดีกว่าเดิมรู้เปล่า เชื่อพี่นี่คือเสื้อผ้าอ่ะเสื้อผ้านะซื้อมาให้เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้ออะไรไปหาที่เปลี่ยน เออ ใส่ได้เปล่า ได้เนาะ ชอบไหม มีสองตัวมีสองตัว นี่ นี่พี่ให้ด้วยอ่ะอีกสองอันเลย แล้วก็อันนี้เอาเผื่อไว้เก็บตอนกินตอนเย็น เอาไว้กินตอนเย็น ไป สู้ๆนะเดี๋ยวปีนี้จะต้องดีขึ้นแน่นอนเชื่อป่ะเดี๋ยวพี่มาหาใหม่
ได้หรอกผมนึกว่าไม่ผมนึกว่าพี่ซื้อให้ผมใช่ไหม
อ่า
ผมนึกว่าพี่จะเอาแบบเป็นชุดเลย
อ๋อเป็นชุดเลยอ๋อมันไม่มีดิหาซื้อได้แต่เสื้อ เดี๋ยวปีนี้ชีวิตเราจะต้องดีขึ้นแน่นอนเดี๋ยวมีโอกาสปีนี้เดี๋ยวพี่มาหาใหม่โอเคปะ โอเคเดี๋ยวพี่ซื้อชุดอะไรมาให้ใหม่ด้วยโอเคนะสู้ๆนะ นี่เอาไว้กินตอนหิวหิว โอเคนะเจอกันนะ โอเคครับทุกคนฝากด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะวันนี้ผมอยากจะจะทำบุญในเนื่องจากตรุษจีนไงมาเอาโอนิกิราสึมาแจก
เออ อัง แล้วก็อังเปาฮะ
นี่ แล้วก็อั่งเปาแจกทุกคนเลยทุกซองเนี่ยทุกซองมีเงินนะมีอยู่สองซองสุดท้ายที่ให้ไปกินไม่มี อั่งเปาก็โดนด่าอีก
<laughs> ให้ซองเปล่า
มีมีก็อยากจะให้น้องอยากจะให้เป็นปีที่ดีขึ้นของทุกๆคนนะผมบอกเลยว่ายังไงคนเราแม่งก็ต้องสู้กันต่อไปแล้วก็ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงหรือว่าบ้านเมืองเราจะเป็นยังไงเราก็ต้องขับเคลื่อนกันต่อไปแล้วก็สู้กันต่อไปทำงานกันต่อไปดูแลคนที่เรารัก take care คนที่เรารักแล้วก็ take care คนที่เขาแคร์เราใช่ไหมขอบคุณมากนะครับทุกคนขอบคุณที่ดูคลิปนี้ยันจบนะผมคลิปนี้อาจจะไม่ได้มีพ่อมานั่งคุยด้วยเล่นด้วยนะแต่ผมอยากทำอะไรที่มันเป็นของผมบ้างแล้วก็อยากจะมาทำอะไรเพื่อสังคมบ้างไหนๆตอนนี้เราก็มีคนติดตามแล้ว
ใช่ เออ
ซึ่งมีคนติดตามนี่มันเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมากๆแล้วผมก็รู้สึกว่าผมอยากจะทำอะไรตอบแทนกับคนที่มาติดตามเราบ้างอยากทำอะไรดีๆบ้างมาทำอะไรเพื่อสังคมแบบนี้บ้างโอเคครับทุกคนถ้าชอบฝากแชร์ฝากไลค์ไม่ต้องแชร์ก็ได้นะจริงๆแล้วผมทำตรงนี้เพราะว่าผมอยากทำฝากไลค์ฝากเอ่อ
อืม
sub ให้ผมหน่อยแล้วกันครั้งหน้าจะมีคลิปอะไรก็ กดดูได้เรื่อยกดสั่นให้ผมด้วยผมลงจะได้เห็นกันฝากด้วยนะครับทุกคน GangBad ที่ไม่เคย bad แน่นอนนะ let's go.